จังหวัดสงขลาทยอยฉีดวัคซีนป้องกันโควิด-19 ให้แก่บุคลากรทางการแพทย์และเจ้าหน้าที่ด้านหน้าที่ต้องปฏิบัติงานในภารกิจต่อสู้กับการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด-19 พร้อมเตรียมสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ หลายๆคนยังกังวลกับการฉีดวัคซีนนะคะว่าหากฉีดวัคซีนแล้วจะอันตรายไหมหรือดีกว่าไม่ฉีดอย่างไรวันนี้เรามาฟังเสียงของคนที่ฉีดวัคซีนโควิด-19 ครบ2เข็มแล้วว่าเป็นยังไงกันบ้างค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อพนิษฐ์ศิริคุปกาญจนากุล ทำงานอยู่ที่เรือนจำหญิงสงขลานะคะตอนนี้มาฉีดวัคซีนโควิดนี่เข็มที่2แล้วนะคะ ก็ไม่มีผลข้างเคียงอะไรเลย ก็เชิญชวนพี่น้องนะคะ ประชาชนชาวไทยของจังหวัดสงขลาก็ได้เนี่ยมาฉีดกันเยอะๆ เพื่อจะได้เพิ่มภูมิต้านทานให้กับตัวเองนะคะ และกับคนรอบข้างเรา
สวัสดีค่ะ วันนี้ดีใจนะคะได้มาฉีดวัคซีนเข็มที่2แล้วค่ะ สุขภาพร่างกายปกติทุกอย่างค่ะ ก็ขอเชิญชวนทุกๆคนนะคะมาฉีดวัคซีนด้วยกัน
ชื่อนางอุบลสยมภางนะคะ อายุ 53 ปี บ้านอยู่ทุ่งวังนะคะ วันนี้มาฉีดวัคซีนเข็มที่2ต้องย่อพยาบาลที่ฉีดค่ะ พยาบาลฉีดไม่เจ็บสักนิดนึงค่ะ ถึงงั้นเนี่ยตั้งแต่เดินเข้ามานั้น เขาให้คำแนะนำดีมากค่ะ แต่ว่าก่อนที่มาฉีดนั้น เราก็หาความรู้มายีดนึงว่า เขาว่าให้พักผ่อนให้พอให้กินน้ำให้เยอะถึงตัวเองก็ได้ทำตามตอนแรกฉีดเข็มหนึ่งนั้นทำถ่ายอีกตัวเจ็บอีดๆค่ะไม่รู้ว่านึกไปเองหรือพันผือแต่ว่าพอเข็มสองนั้นไม่เจ็บสักนิดนึงค่ะ มีความรู้สึกว่าคือมันไม่เจ็บเลยหลังฉีดเหมือนกับไม่ได้ฉีดยาค่ะ ถึงกับอยากเชิญชวนในคนในจังหวัดสงขลาเรานะคะ มาฉีดวัคซีนกันได้มากๆเพื่อว่าให้โรคโควิดนั้นมันหมดไปจากสงขลาเรานะคะ เราจะได้ทำมาหากินกัน ตอนนี้อยากกินก๋วยเตี๋ยวมากแต่ก็ไม่ให้นั่งกินที่ร้าน ต้องซื้อมากินบ้านนั้นไม่ร้อยเลยค่ะ อยากให้พ่อแม่พี่น้องนั้นมาฉีดกันให้เยอะๆเลยนะคะ
การฉีดวัคซีนนะคะจะผ่านไปด้วยดีหากทุกคนปฏิบัติตามคำแนะนำของกระทรวงสาธารณสุขวันนี้คุณผีพยาบาลจากโรงพยาบาลสงขลาจะมาแนะนำการเตรียมตัวก่อนฉีดวัคซีนและหลังจากการฉีดวัคซีนถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อสุภาพรผอกแดงนะคะ ก็เป็นพยาบาลวิชาชีพนะคะ อยู่งานสุขศึกษาโรงพยาบาลสงขลานะคะ ก็จะเรียนแจ้งพ่อแม่พี่น้องนะคะ ว่าในการเตรียมตัวมาฉีดวัคซีนโควิด-19 เนี่ยค่ะ อันที่หนึ่งเลยค่ะ เราก็จะต้องนอนหลับพักผ่อนนะคะนะ ให้เต็มที่ อันที่สองก็คืองดหรือว่าไม่ควรกินชากาแฟนะคะนะ อันที่สามก็คือต้องกินน้ำมากๆค่ะคำว่ามากๆนี่ก็คือน้ำสัก1 ลิตรนะคะนะ เพราะว่าน้ำมันก็จะช่วยเรื่องของการลดภาวะอันไม่พึงประสงค์ของการฉีดวัคซีนได้นะคะ แล้วก็ทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายได้นะคะ นอกจากนั้นท่านก็จะต้องนำบัตรประชาชนมาด้วยนะคะนะ และถ้าเกิดใครที่ มีคนมาเป็นเพื่อนได้ผู้เฒ่ามีแก่ก็สมควรจะพาบุตรหลานมาเป็นเพื่อนได้นะคะ และที่สำคัญก็คือต้องปฏิบัติตามขั้นตอนนะคะนะที่ทางโรงพยาบาลสงขลาเราเนี่ยแจ้งไว้ว่ามีทั้งหมด 7-8 ขั้นตอนนะคะนะอย่างเคร่งครัดด้วยค่ะ แล้วก็หลังฉีดวัคซีนโควิด-19 ก็จะต้องหยุดการกินชากาแฟสัก1วันนะคะ และก็ในส่วนของการออกกำลังกายก็งดไปสักวันกันนะคะนะ แล้วก็บุหรี่เหล้าไม่สมควรที่จะกินหรือดื่มนะคะนะ 1-2 วันค่ะ แล้วก็การใช้มือหนักในการยกของหนักเนี่ยก็ให้งดนะคะนะ อันนี้ก็ขอฝากไว้ด้วยในการปฏิบัติตัวซึ่งก็ง่ายๆนะคะ อยากให้ทุกท่านพ่อแม่พี่น้องประชาชนมาฉีดวัคซีนโควิด-19 กันเยอะๆนะคะนะ ฉีดวัคซีนหยุดเชื้อเพื่อชาติเราค่ะ สวัสดีค่ะ
ถ้าเข้าใจแล้วก็เตรียมตัวให้พร้อมแล้วก็เริ่มลงทะเบียนได้แล้วนะคะสำหรับกลุ่มผู้สูงอายุและก็กลุ่ม7โรคเรื้อรังโดยการลงทะเบียนผ่าน LINE Official Account หมอพร้อมหรือติดต่อโรงพยาบาลใกล้บ้านที่มีประวัติการรักษาหรือว่าแจ้งอสม.ใกล้บ้านหรือว่าติดต่อโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลแค่บ้านเลยก็ได้นะคะ